สวัสดีครับผม ผมตังค์ ธัชพล FC ครับวันนี้ได้พัสดุมาหนึ่งกล่องครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้อะไรมานะนี่อันนี้ บอกเลยแล้วกันว่าเป็นทีเด็ด นะ เอาเป็นว่าพิมพ์นิยมสุดในรุ่นนั้นแล้ว นี่ <laughs> มาดูกันครับว่า จะเจ๋งแค่ไหนจะสวยแค่ไหนมาดู นี่ แกะให้ดูเลยนี่ อันนี้ก็แบ่งพวกกันมาครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เอาเป็นว่าเป็น รุ่นที่นิยมที่สุดในรุ่นนั้นแล้ว นะเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดในรุ่นนั้นแล้ว มาดูกันว่าคือ พิมพ์อะไร สวยแค่ไหนมาดูกันครับ นี่ ใครอยากได้หลวงพ่อกวยนะครับผมรับจัดหาทุกรุ่นนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะ ที่แท้ทันยุคนะครับผมรับจัดหาทุกรุ่นเลย หรืออยากได้อะไรแบบสอบถามให้แนะนำได้ยินดีครับ อ่ะมาดูครับ โอ้ย อยากได้มานานแล้วนะพิมพ์นี้บอกเลยโอ้โห ตรงปกเป๊ะมา สวยจริง นี่ พี่ๆ ใครรู้บ้างพิมพ์อะไรครับ ใครรู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อย คอมเมนต์หน่อยครับว่าคือรุ่นอะไรพิมพ์อะไรครับ นะ มือสั่นนิดๆนะเนี่ย <laughs> มาส่องให้ชมเลยแหละโอ้โห โอ้โห นี่ใครรู้ยัง ใครรู้บ้างครับใครเล่นพ่อกวยน่าจะรู้นะว่าพิมพ์อะไร นะคอมเมนต์นะใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับพี่ นี่โอ้โหแท้ดูง่ายเลยแล้วสวยจัดเลยพี่ อันนี้ครับคือพระสันนั่ง หูขีดฐานบุ่มครับ เป็นพิมพ์นิยมสุดแล้วของ พระสันหลวงพ่อกวยครับ ท็อปสุดเลยคือพระสันนั่งฐานหูขีด และฐานบุ่มครับถ้ารองลงมาก็จะเป็นฐานขีดนะอย่างองค์นี้อ่ะนี่เห็นไหม ลาเลยคล้ายๆกันเลยนะพี่ ฐานขีดก็จะรองลงมานิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็นรุ่นนิยมแล้วอันดับต้นๆแล้ว แต่อันนี้จะนิยมสุดหายากสุดเลย ไม่ค่อยมีหมุนเวียนครับหูขีดฐานบุ่มน้อยมาก นี่องค์นี้สภาพถือว่าสวยเลย ถือว่าสวยเลยนะถือว่าสวยเลย นี่ โอ้โหให้ดูกันสดๆเลยชมกันพร้อมผมเลยนะเนี่ย โอเคนี่ครับเดี๋ยวขึ้นภาพสตูให้ดูแล้วกันว่าสวยแค่ไหนหากใครสนใจก็รีบทักมาครับพี่ๆแบบนี้ไม่ค่อยมีแบ่งแน่นอนครับเป็นของหายากเลยครับ หลักหมื่นต้นๆครับโอเค ใครเพิ่งมาชมคลิปนี้คลิปแรกนะครับฝากกดติดตามกดใจกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อไม่พลาดครับพระหลวงพ่อกวยที่แท้ทันยุค จากผมครับผม